แฟนๆ คอบอลคาเฟ่ครับ เมื่อคืนนี้ฮะลีคาซี่ครับเปิดตัวกับทีมชาติอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับบุกไปชนะยักษ์เขียวสาธารณรัฐไอร์แลนด์ครับสองประตูต่อศูนย์ที่ดับลินนะเดแคลน ไรซ์แจ็คกิลิชแม่นักเตะในหลักร้อยล้านปอนด์ทั้งคู่ซะด้วยฮะทำคนละประตู ก็เมื่อวานนี้คาสลี่จัด สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นตามที่สื่อคาดเลยนะฮะพิกฟอร์ดแผงแบ็กโฟร์มีเทรนต์แม็กควายเกฮีโควิลนะฮะกลางมีเมนูไลส์กีลิชนะฮะตัวก็ทำมีซาก้าเคนและอันโทนีกอร์ดอนนะฮะเราจะเห็นว่าโควิลและกอร์ดอนซึ่งเป็น สอง นักเตะในชุดแชมป์ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะฮะที่คาสลี่คุมทัพนี่สตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะฮะส่วนไอร์แลนด์โอ้โหยุคนี้แม่แห้งชามน้ำสองชามนะฮะแซมสโมดิกส์เป็นกองหน้าจากอิปสวิชนะฮะแมตต์โดเฮอร์ตี้แบ็คขวาจากวูฟวิลสโมบอลนะฮะกลางจากเซาท์แฮมป์ตันเนธานคอลลินส์ของเบรนท์ฟอร์ดเซมัสโคแมนของเอเวอร์ตันนะฮะตัวชูโรงซึ่งบังเอิญนะฮะแฟนบอลไอริชนี่เขาทำป้ายให้กับไลส์และกีลิชอะไรนะ The Snake are back งูงูกลับมานะฮะคล้ายๆกับการเมืองบ้านเราหรือเปล่านะฮะเกี่ยวกับเรื่องงูเห่า <laughs> เพราะอะไรฮะเพราะทั้งไลส์และกีลิชเนี่ยคือสองคนนะที่สามารถเลือกเล่นให้ทีมชาติไอร์แลนด์ได้แต่ในที่สุดเขาก็เลือกเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษนะฮะซึ่งแฟนไอริชไม่ชอบนะฮะ The Snake are back ตอนรับนะนี่ถือว่าเป็นนี่ก็ถือว่าเป็นดราม่าหนึ่งนะฮะแล้วบังเอิญเหลือเกินนะ The Snake are back โอ้งูสองตัวนี้ฮะฉก ฉก คนละประตูในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเช็คบิลเลยฮะอืมเป็นเรื่องบังเอิญมากเป็นดราม่าที่บังเอิญมากนะฮะที่นักเตะสามารถเลือกให้ไอร์แลนด์ได้ทำทั้งสองประตูเลยครับให้กับทีมชาติอังกฤษและอีกหนึ่งดราม่าก็คือการที่ลีคาสลีไม่ร้องเพลงชาติของอังกฤษนั่นเองนะฮะ God Save the King นะฮะก็หลายคนก็เตือนนะว่าอาจจะไม่ได้ใจแฟนบอลแต่น้าแมวคิดว่าแล้วแต่คนจะคิดเลยฮะผลงานเท่านั้นนะที่จะทำให้แฟนพอใจนะซึ่งก็พอเข้าใจได้นะคาสลี่นี่ถึงจะเกิดที่เมืองเบอร์มิงแฮมอะแต่ตอนเป็นนักฟุตบอลเขาเลิกเล่นให้ทีมชาติไอร์แลนด์เนี่ยและนัดนี้มาเยือนไอร์แลนด์ด้วยนะฮะซึ่งสื่อของเมืองผู้ดีนะฮะก็ฟันธงตรงกันว่า หก เกมในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนี่แหละฮะจะเป็นตัวชี้ว่าเขาจะได้เป็นผู้จัดการทีมแบบถาวรหรือเปล่านะฮะเจอไอร์แลนด์สองนัดนะฟินแลนด์สองนัดแล้วก็กรีซสองนัดนะฮะน้าแมวว่านัดแรกยังคงตัดสินอะไรมากไม่ได้ฮะแต่ก็มีแนวโน้มที่ดีไงนะฮะเดี๋ยวรอดูนัดที่สองกับฟินแลนด์นะฮะที่เวมบลีในคืนวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีว่าจะดีกว่านี้อีกหรือเปล่านะฮะซึ่งล้านพูภาพรวมๆพอคาสลี่ชนะนัดแรกแบบนี้นะสวยๆที่ดับลินนี่นะฮะก็หั่นว่าหั่นราคาว่าเขาจะเป็นกุนซือถาวรนะฮะคนต่อไปต่อจากแกเรธ เซาเกตจากราคาสี่จ่ายเจ็ดซึ่งเป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้วนะฮะเหลือแค่แปดจ่ายสิบเอ็ดเท่านั้นเองครับก็แสดงว่ามีโอกาสมากขึ้นนั่นเองนะฮะส่วนยูฟ่าเนชั่นส์ลีกในวันนี้นะแมวมองว่าทีมชาติสเปนทีมชาติโปรตุเกสและทีมชาติสโลวาเกียบอลที่ได้เปรียบทั้งสามตัวจะเข้าวินสวยๆทุกทีมครับ